ได้มาคลิปหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะ เจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของบ้านมะนาวเก็บหมดแล้วเหรอ เอาเหรอ ตอนนั้นเห็นมาดกดก มีมะนาว เหรอ
ขี่ข้างสาก
คางคกเหรอ เอ้ยคางคกคางคก
โอ้แมน
อ่ะ
มันเหลือ ไปไอ้เอารถมา
แต่
ทางตรงนี้
เหมือน
ไม่ใช่กบ
เหมือนคางไอ้เหมือนอะไรนะ ขี้ข้างคากอะ ไอไลน์มาถามตั้งนานไอ้ทำไมไม่ตอบ ก็เลยสงสัยติดธุระ
ไปเป็นเพื่อนหน่อยมันอยู่บางแค
ชัดดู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  นี่ดูตัวอะไรฮะตายอยู่เนี้ย
ก็เลยให้แอดไปเป็นเพื่อน แอดว่างก็เลยหนีไปแวะ
อ่ะ
มันเหลือ ไปไอ้เอารถมา
งาม มีต้นมะรุมด้วยค่ะ ต้นมะรุม งาม ก็ได้มาคลิปหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะ เจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของบ้าน มาบ้านน้องรัฐมาเอาของค่ะ อุ้ยมีน้องหมาแอบด้วยน้องหมาน่ารัก น้องหมาน่ารัก ก็เลยแวะมาเอาค่ะ
ดีค่ะดีจ้า
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ที่บ้านน้องรัฐนี่ค่ะ พอดีมาฝากน้องซื้อของค่ะ ใบยะนาง
พูดอะไรวันนี้
ฮะ
ผู้หญิง
วันนี้ครูอ้อ
เหรอ
บ้านร่มรื่น น่าอยู่นะจ๊ะ บ้านน้องรัฐ มะนาวเก็บหมดแล้วเหรอ เอารถเสร็จแล้วใช่ไหม
มันเสร็จแล้วเอามาแล้วทีนี้มันก็เลยไปให้มันทำให้ใหม่อีกไปไหนแอดมาก็เลยแวะห้าง
อ๋อ ถึงว่า เอ๊ะพี่ก็ได้มาคลิปหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะ เจ้าของบ้าน <laughs> เจ้าของบ้านชัดดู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  นี่ดูตัวอะไรฮะ ตายอยู่เนี้ย
ก็เลยให้แอดไปเป็นเพื่อน แอดว่างก็เลยหนีไปแวะ
แต่ เหมือนค้างไอ้เหมือนอะไรนะ
ไม่ใช่กบ
ขี้ข้างคากอะ
ดีนะคะ
บ้าน
ดีค่ะดีจ้า
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะที่บ้านน้องรัฐนี่ค่ะพอดีมาฝากน้องซื้อของค่ะ
เซ็นทรัลดันมาหมดเป็น
บ้านน้องเขาปลูกต้นไม้ร่มรื่นมากค่ะ เหมือนที่บ้านเราเลย มาบ้านน้องรัฐมาเอาของค่ะ โอ้ยมีน้องหมาแอบเด้อน้องหมาน่ารัก น้องหมาน่ารักนึกว่ากบไหม
เป็นไอ้ที่ปลูกนี่แหละหนูอะไรวะ
ไอไลน์มาถามตั้งนานเอ๊ะทำไมไม่ตอบ ก็เลยสงสัยติดธุระ ฮะ
กี่โมง
5:30ไงก็เลยมาก่อน
หนูก็เต้นได้หรอก
ไปไหมล่ะ
หนูขี้เกียจหนูออกของหนูเอา หนูออกที่บ้านอยู่ทุกวัน
ก็
เซ็นทรัลดันมาหมดเป็น
บ้านน้องเขาปลูกต้นไม้ร่มรื่นมากค่ะ เหมือนที่บ้านเราเลย บ้าน
ดีค่ะดีจ้า
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะที่บ้านน้องรัฐนี่ค่ะพอดีมาฝากน้องซื้อของค่ะนึกว่ากบไหม
เป็นไอ้ที่ปลูกนี่แหละหนูอะไรวะ
งาม ชัดดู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  นี่ดูตัวอะไรฮะตายอยู่เนี้ย
ก็เลยให้แอดไปเป็นเพื่อน แอดว่างก็เลยหนีไปแวะ
นึกว่ากบไหม
เป็นไอ้ที่ปลูกนี่แหละหนูอะไรวะ
หน้าบ้านร่มรื่น น่าอยู่นะจ๊ะบ้านน้องรัฐ มะนาวเก็บหมดแล้วเหรอ ก็ได้มาคลิปหนึ่ง <laughs> นี่ค่ะเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้าน งาม มะนาวเก็บหมดแล้วเหรอ เอาเหรอตอนนั้นเห็นมาดกดก มีมะนาว ก็เลยแวะมาเอาค่ะ ชัดดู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  นี่ดูตัวอะไรฮะตายอยู่เนี้ย
ก็เลยให้แอดไปเป็นเพื่อน แอดว่างก็เลยหนีไปแวะ
ใบยะนาง
พูอะไรวันนี้
ฮะ วันนี้ครูอ้อ ใบยะนาง
พูอะไรวันนี้
ฮะ วันนี้ครูอ้อ เอารถเสร็จแล้วใช่ไหม
มันเสร็จแล้วเอามาแล้วทีนี้ก็เลยไปให้มันทำให้ใหม่อีกไปไหนแอดมาก็เลยแวะห้าง
อ๋อถึงว่าเอ๊ะพี่ แอบหลังบ้านทำหรือยังอ่ะ
ไม่ทำ
เอาไม่ทำเหรอ
ไม่ทำหรอกอยู่คนเดียวจะได้ตังค์เดี๋ยวถูกหวยหนักก่อน ก็พิมพ์
การก็คนละคันเนาะ
สวัสดีค่ะ
น้องรัฐค่ะ พอดีฝากน้องรัฐซื้อของก็เลยบ้าน
สวัสดีค่ะดีจ้า
คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ที่บ้านน้องรัฐนี่ค่ะ พอดีมาฝากน้องซื้อของค่ะเหรอ
ขี่ข้างสาก
คางคกเหรอ เอ้ยคางคกคางคก
โอ้แมน
มีต้นมะรุมด้วยค่ะ
อยู่
ต้นมะรุม มีต้นมะรุมด้วยค่ะ
อยู่
ต้นมะรุม ฮะ
กี่โมง
5:30ไงก็เลยมาก่อน
หนูก็เต้นได้หรอก
ไปไหมล่ะ
หนูขี้เกียจหนูออกของหนูเอา หนูออกที่บ้านอยู่ทุกวัน
ก็
เซ็นทรัลดันมาหมดเป็น
บ้านน้องเขาปลูกต้นไม้ร่มรื่นมากค่ะ เหมือนที่บ้านเราเลย เอารถเสร็จแล้วใช่ไหม
มันเสร็จแล้วเอามาแล้วทีนี้มันก็เลยไปให้มันทำให้ใหม่อีกไปไหนแอดมาก็เลยแวะห้าง
อ๋อถึงว่า เอ๊ะพี่ แต่
ทางตรงนี้แหละ
เหมือน
ไม่ใช่กบ
เหมือนค้างไอ้เหมือนอะไรนะ ขี้ข้างคากอะ
เซ็นทรัลดันมาหมดเป็น
บ้านน้องเขาปลูกต้นไม้ร่มรื่นมากค่ะ เหมือนที่บ้านเราเลย การก็คนละคันเนาะ
สวัสดีค่ะ
น้องรัฐค่ะ พอดีฝากน้องรัฐซื้อของก็เลย ภาษากลางอีหยังก็
ทางคกเนี่ย
คางคก เออ เหมือนคางคกเลย มาบ้านน้องรัฐ การก็คนละคันเนาะ
สวัสดีค่ะ
น้องรัฐค่ะ พอดีฝากน้องรัฐซื้อของก็เลย เต้นแบบไม่ต้องเต้นหนักก็ได้ ไม่ต้องเต็มที่เหมือนทุกครั้งของตัวเอง ใส่เต็มที่ อันนี้อะไรนะ กบนึกว่ากบนะ
เป็นไอ้ที่ปลูกนี่แหละหนูอะไรวะ
การก็คนละคันเนาะ
สวัสดีค่ะ
น้องรัฐค่ะ พอดีฝากน้องรัฐซื้อของก็เลย เต้นแบบไม่ต้องเต้นหนักก็ได้ ไม่ต้องเต็มที่เหมือนทุกครั้งของตัวเอง ใส่เต็มที่ อันนี้อะไรนะ กบ แอบหลังบ้านทำหรือยังอ่ะ
ไม่ทำ
เอาไม่ทำเหรอ
ไม่ทำหรอกอยู่คนเดียวจะได้ตังค์เดี๋ยวถูกหวยหนักก่อน ก็พิมพ์ เซ็นทรัลดันมาหมดเป็น
บ้านน้องเขาปลูกต้นไม้ร่มรื่นมากค่ะ เหมือนที่บ้านเราเลย อ่ะ
มันเหลือ ไปไอ้เอารถ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาบ้านน้องรัฐค่ะ พอดีฝากน้องรัฐซื้อของมาเอาของค่ะ ฮะ มาคนเดียวจ้า การก็คนละคันเนาะ
สวัสดีค่ะ
น้องรัฐค่ะ พอดีฝากน้องรัฐซื้อของก็เลยละ
ขี่ข้างสาก
คางคกเหรอ เฮ้ยคางคกคางคก แต่
ทางตรงนี้
เหมือน
ไม่ใช่กบ
เหมือนคางไอยเหมือนอะไรนะ ขี้ข้างคากอะ มีต้นมะรุมด้วยค่ะ ต้นมะ